สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่พี เอฟ ซี ประจำ channel หนูเล็กรถมือสองค่ะ รถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ พามาอัปเดตสต็อกรถ Camry ให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวรถค่ะบอกเลยว่าสภาพสวยๆ คัดมาให้แล้วทุกคันนะคะพี่ๆขาสำหรับตัวรถนะคะเป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เข้าศูนย์ตรงตลอดทุกรอบไมล์ มาพร้อมกับตัวยอดจัดสูงแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเดี๋ยววันนี้พามาชมกันว่ามีรถอะไรบ้างจอดอยู่ที่สาขานี้นะคะ เริ่มกันที่คันนี้คันแรกเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะคันนี้ได้เป็นตัว สอง ระบบนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินบวกกับตัวกระแสไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัว Hybrid Premium ด้วยพี่ๆขาบอกเลยว่าได้เป็นสีพิเศษไป ได้สีพิเศษเหลือบม่วงๆไปแบบนี้เลย มากันในราคาแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หนึ่งแสนโลค่ะพี่ๆตัวรถเนี่ยเห็นเฉดสีไหมคะพี่ๆมันจะดำก็ไม่ดำนะ มันออกเหลือบม่วงๆนะคะ ไฟหน้าสวยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย สปอตไลท์คู่หน้ามีค่ะ แล้วได้ตัวท็อปสุดไปด้วยนะพี่ๆขานี่สวยมากๆเลยนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ ป้ายแดงเนี่ยไปที่ล้านเจ็ดนะคะล้านเจ็ดกว่าๆเลย ล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงาน รับมากับยางดันลอปค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อม blind spot monitor ติดตั้งมาให้ มือเปิดได้เป็น keyless นะคะ แล้วเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ คันนี้ภายในเขาจะให้เป็นสีเบจทำให้รถเนี่ยดูสว่างนะคะ ดูสุภาพแล้วก็ดูกว้างขึ้นมากๆเลย พวงมาลัยสวยใหม่ multifunction ค่ะนะคะ มีระบบ Toyota Safety Sense นะ ปุ่ม Push Start มีให้ แล้วเครื่องเสียงได้เป็นระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแยก ทรี โซนเลย Wireless Charger ค่ะ เบรกโฮเบรกไฟฟ้า ระบบสปอร์ตนะคะ Eco Mode นะคะ หรือว่า Normal Mode มีให้ อี วี Mode เบรกโฮเบรกไฟฟ้ามีให้ครบเลย กระจกตัดแสงออโต้นะคะ แล้วก็มีหลังคาสลูปแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวท็อปๆแบบนี้นะคะ สวยน่าใช้งานจริงๆค่ะ ด้านหลังนะคะตัวเบาะนะคะก็จะมีนี่ที่พักแขนที่มีตัว control นะคะ ตัวที่พักแขนบอกเลยว่าได้ระบบ control ไปทำให้รถเนี่ยดูแบบหรูขึ้นเป็นผู้บริหารมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับ Camry คันนี้ สองจุดห้า Hybrid Premium แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าสนใจคันนี้สามารถแจ้งมาได้เลยแคปหน้าจอแล้วส่งข้อมูลมาหาหนูเล็กได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นเจ้าตัว สองจุดห้า จี ค่ะคันนี้ สีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขานะเลขทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะพี่ๆ สวยงามมาก อันนี้ให้ชมด้านหลังกันก่อนนะคะ ด้านหลังสีบรอนซ์เงินแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดห้า จี เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล มากันในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีบรอนซ์นะคะ ดูแลรักษาง่าย สีสว่าง ดูสะอาด ดู earth tone มากๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีตัดหมอกมาให้ เซ็นเซอร์มาให้เช่นกัน คันนี้เป็นระบบเบนซินล้วนค่ะ ได้มาในเครื่องตัวท็อปของน้ำมันนะคะ สองจุดห้า จี แบบนี้เลย ล้อแม็กเขาก็จะเป็นลายพิเศษนะคะ มาพร้อมกระจกนะคะ blind spot monitor มีมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้ามือเปิดโครเมียม เดี๋ยวดูภายในนิดนึง คันนี้ภายในจะคุมโทนสีดำนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multi นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงวิทยุแอร์เป็น Dual Air ตัว Wireless Charger ฐานเกียร์จะเป็นลายไม้ เบรกโฮเบรกไฟฟ้า แล้วก็ระบบ Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode มีมาให้ค่ะ พนักพิงต่างๆนะคะ ตัวเบาะเก้าอี้ก็คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า Memory Seat สองตำแหน่ง ปรับได้ แปด ทิศทางเลยทีเดียว แล้วก็มีหลังคาสลูปค่ะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะคะ ก็ยังคงมีหลังคาสลูปมาให้แบบนี้ ท็อปสุดในรุ่นน้ำมันล้วนค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ รายได้ขอสัก สองหมื่นหกพัน ขึ้นไป จะได้เช่าซื้อคนเดียวจบนะคะสำหรับคันนี้ณขณะที่ถ่ายคลิปก็ยังมีลูกค้าเข้ามาชมรถกันอยู่เรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่าขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะ ลูกค้าก็ยังเข้ามาชมรถกัน ถัดมาค่ะ คันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า ค่ะนะมากันในราคาเบาๆเลยคันนี้เหลือแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนสองผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ ได้เป็นตัวระบบน้ำมันล้วน สองจุดศูนย์ จี สีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงิน คันนี้ มือเปิดโครเมียมนะคะ กระจกพัดเดิมโรงงาน แล้วก็ภายในคุมโทนสีดำค่ะพวงมาลัย multifunction มีให้ปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเครื่องเสียงวิทยุเหมือนกันกับคันเมื่อสักครู่เลย Wireless Charger มีแต่ตัวนี้จะมีเบรกโฮเบรกไฟฟ้าไม่มีระบบ Eco Mode Sport Mode หรือ Normal Mode ให้นะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีหลังคาสลูปให้ค่ะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า Memory Seat สองตำแหน่งเช่นกันนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางเช่นกัน ด้านหลังตัวเบาะนะคะ ก็สภาพสวยใหม่ตึงๆแบบนี้ที่พักแขนมีหัวหมอนมีให้ สาม ตำแหน่ง แอร์หลังมีแยกมาให้ค่ะนะคะ มีระบบนะคะอำนวยความอำนวยความสะดวกครบครันเลย ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกับตัวโลโก้เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะสำหรับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ สนใจคันนี้ก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตข้ามคันนี้ไปนะคะ ลูกค้ากำลังชมรถอยู่มาต่อกันที่คันนี้ต่อเลยค่ะ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า Sport ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มากันในเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนโลสำหรับตัวนี้ได้เป็นโฉม minor change มาแล้วเรียบร้อยระบบน้ำมันล้วนค่ะพี่พี่ขาจะเป็นตัวรองนะคะ ไฟหน้าเขาก็จะเป็นทรงแบบลายปีกนกผีเสื้อแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็สปอตไลท์คู่หน้านะคะ ดีไซน์สวยเลยแล้วได้สีขาวด้วยพี่พี่ขาป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะคะ ตอนนี้หั่นราคาลงมานะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เหลือเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ลดราคาจากหน้าป้ายไปถึง สองหมื่น เลยพี่ๆ นี่ ล้อแม็กสวยเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้ จริงๆ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนเจ้าของเดิมติดโลโก้ไฮบริดมาเฉยๆนะคะ แล้วก็กระจกติดตั้ง Sport by Monitor มีมาให้ มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless ภายในคุมโทนสีดำเช่นกันค่ะ ตัวรถโอ้โหบอกเลยว่าสวยกริบจริงๆ ข้างในใหม่มาก เบาะหนังสภาพแบบไม่มีชำรุดเลย ไม่มีฉีกขาดปีกเบาะไม่มีล้มนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multi มีให้อยู่แล้ว หน้าจอ touch screen แล้วดูทรงหน้าจอเขาดูสปอร์ตขึ้นนะคะ แอร์ก็ได้เป็น Dual Air wireless charger นะคะ ก็ตัวเกียร์เนี่ยก็เป็นเบรกโฮเบรกไฟฟ้า มีให้ครบถ้วนค่ะนะคะ สองจุดห้า ก็จะทำให้อัตราเร่งดีขึ้น แรงม้าดีขึ้น ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถที่อัตราเร่งอัตราพุ่งดีๆนะคะ ขับรถวิ่งไกลๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ สภาพเบาะสวยนะคะ นี่ที่พักแขนที่ใส่แก้วน้ำแอร์ก็มีแยกมาให้นะคะคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หนูเล็กขอรายได้นะคะสัก สามหมื่นสองพัน ค่ะ สามหมื่นสองพัน จะได้เช่าซื้อคนเดียวจบนะคะสำหรับสีขาวคันนี้ ถัดมา ไฮบริดคันสุดท้ายค่ะสำหรับวันนี้เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม สีบรอนซ์เงินเลขไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ตัวรถได้เป็นตัวท็อปสุดนะ ระบบไฟฟ้าบวกน้ำมันนะ เบนซินบวกน้ำมันนั่นเอง สภาพสวยเลยค่ะพี่ๆนะ คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดเลย ได้ใช้ตัวท็อปแบบนี้นะคะ เป็นผู้บริหารสูงสุดแน่นอนนะ โอ้โห ดูสิ ตัวรถเงาวับนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดมากๆค่ะ รถสว่างและดูสะอาดมากๆเลยนะ แล้วก็ภายในเนี่ย พอข้างนอกมันสว่าง ภายในเขาก็จะให้ชุดคุมโทนสีดำมาแบบนี้ ท็อปทุกระบบนะคะ จัดให้ทุกระบบแน่นอน Toyota Safety Sense ปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multi Function นะคะ Safety Sense ครบเลยตัวเครื่องเสียงเนี่ยก็ได้ระบบเป็น เจ บี แอล นะคะ ชุดเครื่องเสียงก็ท็อปแล้ว Wireless Charger นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มปฏิบัติการต่างๆนะ โหมดสปอร์ต โหมด normal นะคะ หรือ Eco Mode อี วี Mode เบรกโฮ เบรกไฟฟ้า แล้วก็มีตัวพัดลมเป่านะคะ ที่บอกมาให้มีเฉพาะในรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะคะ มีเฉพาะในรุ่นตัวท็อปเท่านั้นเลย แล้ว เบาะนั่งด้านหลังค่ะ ที่พักแขนมาพร้อมกับปุ่ม control นะคะนี่ปุ่ม control เขาก็จะมีในเรื่องของเปลี่ยน channel เพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ แล้วก็ปรับม่านนะคะ ปรับม่านบังแดดให้ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปที่น่าใช้สุดๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารก็ใช้ได้ค่ะ บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุมีเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่งไปสบายๆแน่นอนคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สนใจคันนี้แคปหน้าจอส่งได้เลยนะสำหรับตัวรถ Camry ที่อยากจะมารีวิวให้ชมกันวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแคปมาได้นะ เลขทะเบียนไหนถูกใจแคปมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กส่งข้อมูลไปให้นะคะ โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ โปรโมชั่นดีๆมีให้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ